สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาค่ะ มาทางนี้ค่ะ ฟังนะคะ ฟังนะคะ ใครชอบกินตูดคะ ใครชอบกินตูดมาทางนี้ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ใครชอบกินตูดจ๊ะ มาค่ะ มาค่ะ เป้ามีตูดให้กินนะคะ มาค่ะ มาค่ะ ตูดจ้าตูด ใครชอบกินตูดมาเลยนะคะ ตูดไก่จ้า ตูดไก่ ตูดไก่ร้อนๆ ค่ะ นี่มีเพื่อนใจดีเขาให้เรากินตูดด้วย ตูดสี่ไม้จ้า ตูดไก่ย่างจ้า ตูดไก่ย่างเสียบไม้จ้า ร้อนๆ อยู่เลยค่ะ มา มาเพื่อนเพื่อนมากินกันเนาะ ใครชอบตูดมาเลยค่ะ ตูดไก่นะคะ ไก่จ้าไก่ ตูดไก่เสียบไม้ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ชิมแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ชอบกินตูด ช่วยแชร์ ช่วยซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เป้าด้วยนะคะ ตูดจ้าตูด ตูดไก่นะคะ ไม่ได้หยาบคายนะคะ มันเป็นอาหารของมนุษย์ค่ะ ตูดไก่ค่ะ บายบายค่ะ ตูดไก่จ้า บายบาย